ส้มเหรอ
ใช่ครับใช้ส้ม ชาส้มครับวันนี้
อืม
ผักขี้หมู
กี่โมง อืม อืม อืมกิน
ขนมจีนกับมะนาวครับ มีผักกาดด้วยครับ กะหล่ำปีครับกะหล่ำปี
อุปกรณ์ชาส้มเหรออ๋อ
อุปกรณ์ชาส้มครับ อันนี้คือน้ำสูครับ
ส้มสูเหรออืม
ส้มสูครับ ไม่ใช่น้ำเขียวนะครับ